บ้านชั้นเดียวอยู่ที่ อำเภอเมืองนะครับ ขึ้นตำบลบ้านจั่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เนื้อที่146 ตารางวา นะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ของวันที่7 มกราคมปี68นะครับ บรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ไม่เปลี่ยวนะครับเพราะมีบ้านนะครับฝั่งขวามือนะครับมีบ้านทุกหลังนะครับ นี้ก็จะเป็นพื้นที่ป่าแล้วก็มีบ้านคนรถสวนกันได้สบายๆนะครับ สบายๆอยู่ แปลง เกือบจะหัวมุมนะครับก็จะเป็นพื้นที่ว่าง ครับของ เจ้าของอีกท่านหนึ่งนะครับ บ้านจะเป็นบ้านแบบนี้นะครับ มี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับมี1ห้อง โถงมี1ห้องครัวมีห้องอเนกประสงค์ตรงนี้นะครับอเนกประสงค์ตรงนี้เป็นห้องเก็บของก็ได้หรือใช้ทำเป็นออฟฟิศหรืออะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลังคาไว้ให้แล้วจอดรถได้นะครับ อย่างต่ำ4คัน นะครับไปนู่นก็ได้ครับ หรือจะทำเป็นลานกิจกรรมของทางครอบครัวก็ได้ นะครับห่างจากถนนมิตรภาพแค่1 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามาจากขอนแก่นนะครับมาจากขอนแก่น ก่อนที่จะถึง สี่แยกที่จะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับว่าตัวเมืองอุดรนะครับ ก่อนจะถึง นิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นถนนราชสุดา เลี้ยวเข้ามาจากถนนมิตรภาพนะ ประมาณ700 เมตรแล้วก็ เลี้ยวซ้ายมา100 เมตรนะครับเลี้ยวขวาเข้ามาอีกประมาณ150 เมตรก็ถึงบ้านหลังนี้แล้วครับ สรุปก็คืออยู่ห่างจากถนนมิตรภาพแค่ ไม่ถึง1 กิโลเมตรแล้วก็อยู่ใกล้กับถนนเลี่ยงเมืองด้วย นะครับเดินทางเข้าออกได้ หลายทางนะครับ ไปดูข้างในกัน นะครับ นี่ครับ ตัวบ้านนะครับ อันนี้จะเป็น หน้าบ้านนะครับแต่ว่า พอดีกุญแจ ไม่ได้เอามาด้วยเดี๋ยวจะขอเข้าข้างหลัง ครับ อันนี้นะครับเป็น ห้องอเนกประสงค์นะครับจะทำออฟฟิศก็ได้นะครับที่เก็บของก็ได้นะครับ นี้ก็จะเป็น กั้นไว้อันนี้สำหรับเลี้ยง เจ้าของเดิมท่านเลี้ยงสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์ นี่ครับก็เป็นห้องโล่งๆแบบนี้นะครับ ตรงนี้ มีกำแพง รอบขอบชิดหมดเลยนะครับ ไปดูข้างในกัน นี่ครับเป็นห้องครัวนะครับ ห้องน้ำอยู่ที่ห้องครัว นะครับ แล้วก็ นี่ครับตัวบ้านนะครับตัวบ้าน ครับห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำกว้างนะครับกว้าง แบ่ง โซน นะครับแบ่งโซนอาบน้ำ นะครับ มี3ห้องนอนนะครับ3ห้องนอน นี่ครับห้องนี้ห้องกว้างนะครับ ห้องกว้างห้องนอนแต่ละห้องกว้างมากนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นโซน ห้องโถง ครับก็เป็น หน้าบ้านนะครับนี่ครับตรงหน้าบ้าน ให้ทุกอย่างนะครับ ที่มีตรงนี้นะครับมีแอร์1ตัวนะครับเครื่องทำห้องน้ำ1อันนี้ก็เป็น นี่ครับ ห้อง สรุปก็คือ บ้านชั้นเดียว นะครับอยู่ที่ ถนนราชสุดา ตำบลบ้านจั่นอำเภอเมือง จังหวัดอุดร นะครับเข้าไปในตัวเมือง ไม่เกิน5 นาทีนะครับถึง นะครับผ่านสี่แยกนี้เข้าไปก็ได้แล้วนะครับสี่แยกใกล้ๆนี้เราก็เข้าไป ถนน เดิน ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองนะครับห่างจากถนนมิตรภาพแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นเดินทางสะดวกรถสวนกันได้สบายๆนะครับ มี3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้อง โถงนะครับ1ห้องครัวแล้วก็ นี่ครับห้องอเนกประสงค์พื้นที่โล่งนะครับทำเป็นลานกิจกรรมของครอบครัวได้ หลังคามีไว้ให้แล้ว นะครับ รั้วรอบขอบชิดนะครับ กำแพงรอบตัวบ้าน นะครับมีแอร์ให้1ตัว เครื่องทำน้ำอุ่นให้1นะครับบ้านสภาพดีมากนะครับไม่รั่วซึม นะครับ ราคาละเอียดต่างๆนานานี้ผมลงไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับสามารถ สอบถามผมได้ นะครับ โดยตรง ครับ เนื้อที่146ตารางวา นะครับ